กลิ่นนี้เหมาะสำหรับใคร ฉันอยากลองใช้น้ำหอม แต่ก็ไม่รู้จะใช้กลิ่นไหนดี เป็นคนดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนนโนะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เสนอตอน อุ๊ย เรียบร้อยต้องทำเรียบร้อยก่อน เพราะว่าวันนี้จะเสนอน้ำหอมที่เรียบร้อย เมาน้ำหอมวันนี้เสนอตอน น้องอัญมณีม่วง ลองแวง Eclat d'Arpège Eclat d'Arpège <laughs> อันนี้คือออกเสียงแบบนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนฝรั่งเศสออกเสียงให้ฟังเลยนะคะ เรา inbox ไปถามเพื่อนมา
Much so much.
นี่นะคะถามเพื่อนมาว่าอ่านว่าอะไร
Alors, um,
เพื่อนบอกว่า
to pronounce this one is Éclat d'Arpège. Uh, is one perfume.
Eclat d'Arpège นะคะ อ่านออกเสียงตามฝรั่งเศสเป๊ะๆเลยนะคะ นี่
สวัสดีน้องอัญมณีม่วง ฝากเนื้อฝากตัว ไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ น้องตัวนี้เขานั้น เปิดอย่างนี้นะคะ
ไม่ต้องแงะไม่ต้องอะไรนะคะ แค่จับจับข้างๆอย่างนี้และอีกมือนึงลูดขึ้นปั๊บปืบอย่างนี้ น้องอัญมณีม่วงตัวนี้เป็นกำลังเป็นที่โด่งดังมากๆ ทุกๆคนจะต้องรู้จักนะคะ ตัวนี้ โดยเฉพาะกลิ่นของเขาเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ มีความใสสะอาดสดชื่นแบบเป็นคนสะอาดมากๆ กลิ่นบอบบาง ไม่ทำร้ายจมูก ไม่ฉุนตัวเราเอง แล้วก็ไม่ทำร้ายผู้อื่น โอ้โห น้องคนนี้เป็นคนดีมากเลยค่ะ
เป็นคนดีมากเลยค่ะ
มาดูรูปลักษณ์ดีไซน์ของขวดตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องใสๆแบบนี้มาเลยนะคะ ไม่มีกล่องใสมาอีกทีนึงนะ มีเป็นแบบนี้เลย เวลาเปิดนะคะ จับตรงนี้สองอันแล้วก็เปิดแบบนี้ออกมาเลย เปิดเสร็จแล้วนะคะนี่
ขวดเขาดีไซน์ได้สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ย เป็นเสมือนอัญมณีนะคะ นี่ตรงขวดตรงหัวนี้เป็นเพชรนะคะ ตรงขวดตรงหัวนี้เป็นเพชรนะ ตรงรอบขวดรอบฝาฉีดนี้จะสื่อว่าเออเป็นแหวนสองวงนะคะ เปรียบเสมือนสายใยของคู่รักนะคะ ซึ่งจะเป็นคู่รักแบบแฟนหรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของแม่ลูกก็ได้นะคะ โห ความหมายเขาสื่อดีจริงๆนะคะ และตัวนี้นะคะ
เหมาะสำหรับซื้อฝากเป็นของขวัญ ซื้อให้ในเทศกาลสำคัญต่างๆนะคะ ให้กับคนที่เรารักนะคะ นี่เลยค่ะ และจะบอกว่า
เห็นมาหลายรีวิวมากเลยว่าน้องม่วงตัวนี้นั่นนะคะ เขาหอมมาก หอมแบบหอมสบาย หอมสดชื่น หอมสะอาด มา เดี๋ยวเราจะลองกลิ่นกันเลยนะคะ เปิดกันค่ะ ปั๊ก เปิดแล้วนะคะ วิหอมเลยอ่ะ แล้วก็ฉีดลองดมดูนะคะ ฝั่งนี้ละกันนะ อืม อืม กลิ่นเขาเนี่ยออกแนว floral fruity นะคะ อืม ถูกใจ ถูกใจสาวๆ ทุกรุ่นทุกวัยแน่นอนค่ะ คือเป็นกลิ่นที่ เป็นกลิ่นที่สะอาด เรียบร้อย สุขุม ดูเป็นคน ดูเป็นคนนิ่งๆ มั่นใจ เรียบร้อย แต่ไม่ถึงกับแบบเรียบร้อยไปเลย ติ๋มๆ แบบนั้นไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นแบบนิ่งๆ เรียบร้อย ดูมีอะไร ไม่หวือหวา แล้วก็ไม่แบบไม่นิ่งเกินไป <laughs> อย่างงี้นะคะ สำหรับ top note ของ Eclat d'Arpège นี้นะคะ
Eclat d'Arpège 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 ชื่ออ่านยากมากเลยค่ะ Eclat d'Arpège สำหรับตัว Lanvin Eclat d'Arpège นี้นะคะ ก็จะ
มีกลิ่น top note ก็คือเป็นกลิ่นของใบพืชสีม่วง แล้วก็มีใบซีลิเลียน เอ่อ เลมอนนะคะ จะทำให้ตัวเนี้ยมันแบบออกแบบสดชื่นเหมือนแบบ
อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็แบบมีกลิ่นเบาๆแบบซ่าๆเปรี้ยวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัว middle note นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นหวานๆของดอกไม้นะคะ เป็นจะเป็นแบบดอก peach blossom red peony แล้วก็ใบชาเขียวนะคะ โอ้โห
เหมือนไปอยู่ในไร่
เหมือนว่าอยู่ในไร่
เหมือนไปอยู่ในไร่ชา ไร่ชาที่แบบโอ้ยเขียวขจีมองไปทางไหนก็ อืม สดชื่น <laughs> ม่วงๆด้วยเขียวๆด้วย สดชื่น สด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 ชื่น <laughs> อะไรประมาณนี้ แล้วส่วน base note ของเขานะคะ จะเป็นกลิ่นที่แบบอยู่กับเราในท้ายสุดนะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่น cedarwood นะคะ แล้วก็มัสนะคะ จะทำให้กลิ่นเนี้ยหอมแบบอ่อนละมุนมากๆ กลิ่นนี้เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มแบบว่าฉัน ฉันอยากลองใช้น้ำหอม แต่ก็ไม่รู้จะใช้กลิ่นไหนดี อยากได้แบบลองแบบเออ อยากมีขวดแรก ฉันจะซื้ออะไรดี แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายสบายใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะไปไหน ไปเรียนไปเที่ยว ไปดูหนัง กินข้าวฟังเพลง ฉีดนอน บางวันเนี่ยเปิ้ลนอนแบบว่านอนไม่หลับอ่ะ หยิบไปฉีดนะคะ ฉีดแล้วก็เออดมดมตัวเองโอ้มีความสุขแล้วก็แบบนอนหลับฝันดี <laughs> แบบนี้เลยนะ จริงๆ ฉีดนอนได้นะ น้ำหอมทุกอย่างเราอยากจะฉีดเมื่อไหร่ก็คือฉีดได้ค่ะ <laughs> ข้อดีน้องมีเยอะ แต่น้องก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ ข้อเสียของน้องเลยเนี่ยก็คือ ไม่ค่อยทนนะคะ ฉีดแป๊บเดียวประมาณสองชั่วโมงอะเราคือคือเราไม่ได้กลิ่นแล้วหรือว่าเราเมาน้ำหอม ไม่ใช่ เราไม่ได้กลิ่นจริงๆ คือน้องมันคือน้องเขาบอบบางมาก อ่อนละมุน ละมุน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 เกินไปนะคะ เป็นกลิ่นที่บอบบางมากๆก็อย่างที่บอกนะคะเมื่อซึ่งมันจะทำให้ไม่ค่อยติดทนนะคะ ก็คือขนาดอันนี้เป็น Eau de Parfum แล้วนะคะ แต่ว่าน้องเขาก็ยังติดเนี่ยเวลา Apple ฉีดไปไปข้างนอกอะประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็คือไม่ได้กลิ่นตัวเองแหละ คือต้องพกอะค่ะ ต้องพกไปแล้วก็ฉีดเติม ฉีดเติม ฟึกฟึกฟึกหรือว่าใครที่แบบเอออยากอยากจะได้กลิ่นตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยก็ฉีดเข้าไปหลายๆแก๊กหน่อย ฉีดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้างในเสื้ออีกเจ็ดข้างในเสื้ออีกเจ็ดข้างหลังอีกแปดแบบนั้นประมาณนั้น แปดทีไปเลยค่ะ ก็สำหรับน้องม่วงตัวนี้
เปรียบเสมือนยาสามัญประจำโต๊ะแป้ง ไม่ใช่ เปรียบเหมือน
น้ำหอมสามัญประจำโต๊ะเครื่องแป้งที่ทุกๆบ้านจะต้องมีน้องวางไว้ ไม่ว่าจะวางโชว์หรือวางใช้ก็ต้องมีนะคะสำหรับวันนี้นั้น น้องลองแวง ขออนุญาตลากันไปก่อน
เฮ้ย ไม่เอา ก็บอกว่าน้องม่วงจะเป็นเด็กเรียบร้อยอะขอบคุณทุกคนมากนะคะ
เป็นอะไรคุยคนเดียว
ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เอ็นดูน้องม่วงนี้ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Apple Zidery ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเมาน้ำหอม อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ แนนโนะค่ะ
อ้า <laughs>